แม่ไม่อยากเป็นภาระแล้วก็อยากให้แม่รู้สึกแบบนั้น อยากให้รู้สึกแบบว่ายังรู้สึกว่าดูแลตัวเองได้อยู่ กางเกงไลลี่เนี่ยทำให้รู้สึกว่าแม่ใส่เองได้ลุกเดินเองได้ถอดเองได้ง่าย ๆ เลย ใครที่กลัวว่าแบบจะใส่ได้ไหมให้ดูงานเอวก่อน ดูดิ คือตัวเนี้ยเอวเขายืดได้สองเท่าเลยนะขอบตรงเนี้ยมีที่ระบายอากาศถึง สามร้อยหกสิบ องศาคือทุกด้านเลยทำให้ใส่แล้วแบบไม่อับไม่ชื้นนะ ตัวนี้คือสำคัญมาก เคยซื้อแบบระบายอากาศไม่ดี พอแม่เอาไปใส่แม่ก็ไม่ชอบแล้วก็ไม่อยากใส่เลย ตัวนี้จะบอกว่าเขาซับน้ำได้เยอะมาก ใครที่แบบเอาไปใส่นอนทั้งคืนอ่ะ สามารถซับน้ำได้ทั้งคืน ตัวนี้ซับได้ สี่ร้อยห้าสิบ ซีซีเลย ซับได้ทั้งแถบด้านล่างตรงนี้เลยนะ แผ่นบางซึมซับได้ดีและไม่เหนียวเนอะนะ แม่ใส่สบายเราก็สบายใจเหมือนกัน หนึ่งห่อให้มาใหญ่มาก ใครอยากได้ของดีให้พ่อแม่นะ ไปกดได้ตะกร้าเหลืองด้านล่างตอนนี้มีโปรอยู่รีบกดนะก่อนโปรเขาจะหมด